สวัสดีครับผมอยู่กับลุงตุ้มนะ อย่างที่ผมเคยบอกว่าผมจะมา ค้นหาพี่คนหนึ่งที่เขาชอบทำเกษตร แล้วก็ทำสำเร็จแล้วที่ตำบลนาวังหินอำเภอพนัสนิคมนะพี่ตุ้มเนาะ
ครับจังหวัดชลบุรี
จังหวัดชลบุรี
ครับ
ก็ผมมาช่วยพี่เขาปลูกต้นไม้เมื่อพฤษภาคมปีที่แล้ว
ครับ
แล้วก็อย่างที่ดูหลายๆคลิปเนี่ย ก็สวยงามมาก
ใช่
เขาท่าเลย
<laughs>
แล้วตอนนี้ลุงตุ้มก็พาผมมาอยู่อีกแปลงหนึ่ง
ครับ
ที่ลุงตุ้มบอกว่าเป็นพื้นที่จัดสรร
ครับผมจัดสรรขาย
มันเป็นยังไงครับ
ผมซื้อที่ขึ้นมาแล้วก็ขุดทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยขุดทำเป็นโคกหนองนา นะฮะเราก็จะเห็นตรงนี้ส่วนนี้เป็นโคก นะฮะหนองก็คือคลองนะแล้วก็ตรงนี้เป็นพื้นนา
ที่เราเห็นนี่อยู่พื้นที่ประมาณกี่ไร่ครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
เนี่ยแปลงนี้ทั้งหมดนะฮะที่จัดสรรไว้ทั้งหมด5ไร่
ครับ5 ไร่แล้วก็
5ไร่กับ 1งานผมแบ่งเป็น1ไร่1งาน1แปลงแล้วก็2ไร่2ไร่
ครับแต่หมายความว่าลุงตุ้มก็จะทำแบบเนี้ยอีกหลายแปลงเลย
เยอะเยอะเยอะอยู่แถวเนี้ย
ก็คือถ้าเจอทำเลดีๆเนี่ยลุงตุ้มก็ซื้อมา
<laughs> ใช่ ใช่
แล้วก็ใช้ความรู้ประสบการณ์ทางเกษตร
ครับ
ทางโคกหนองนา
ใช่แล้วก็มีทีมงานที่ไว้ใจกันได้ครับ
ทีมงานที่ว่านี่คือทีมงานปลูกต้นไม้
ใช่
แล้วก็ทีมงานขุดแมคโครด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
มีคนดูแลให้ไหมเนี่ย
มีที่
ไม่คือผมมีเพื่อนบางคนที่บอกว่าฉันทำไม่เป็นเลยอ่ะลุงตุ้ม
ก็ไม่ต้องทำมีเอาตังค์มาอย่างเดียวเดี๋ยวทำให้
อ๋อ <laughs> ถ้าไม่มีตังค์อ่ะกู้อีก
<laughs> ผ่อนได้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 เพราะผมจัดสรรตรงเนี้ยแปลงเนี้ยก็ไม่ถึง2
อ๋อ
ล้านนะฮะ2 ไร่
อ่า
ไม่ถึง 2 ล้านผมให้ผ่อนได้ผ่อนดาวได้แล้วก็ หลังจากผ่อนดาวครบแล้วคุณจะเอาไปเข้าสถาบันการเงินดอกเบี้ยถูกหน่อยก็ไป
ก็คือหมายความว่าที่ผมทำการบ้านมาเนี่ย อำเภอพนัสนิคมเนี่ยก็จะมีถนนวงแหวน
นี่อยู่ใกล้ๆนี้600 เมตรเอง
อ่ะ ไม่ถึงกิโลเมตร
ไม่ถึงกิโลครับเนี่ย600 เมตรเอง
แสดงว่าเดินทางสะดวก
ใช่จากกรุงเทพมาเนี่ย ประมาณสักชั่วโมงนิดๆไม่ต้องเหยียบนะ
แล้ว แสดงว่ามีการซื้อที่ดินเพื่อเอามาแบ่งขายเยอะแต่ลุงตุ้มนี่ไม่ธรรมดาใช่ไหม
ครับ ไอ้ที่ละแวกเนี่ยเป็นของนายทุนหมดแล้วเขาก็ซื้อแล้วก็ให้เขาเช่าทำนาอะไรทำนาแต่ผมไม่เอาผมก็ซื้อแล้วผมก็มาพัฒนาเป็นแปลงอย่างนี้ดีกว่า
<laughs> อ๋อ คืออาศัยว่าลุงตุ้มเนี่ยเป็นนักธุรกิจมา30 กว่าปีแล้วล่ะ
ใช่แล้วก็
พอจะมองอะไรออก
เรามองเห็นว่าบางคนที่ ไม่พร้อมไอ้การไม่พร้อมของเขาเนี่ยคือเรื่องเวลาและเรื่องความรู้ นะครับเรื่องของการเงิน
หรือเอาง่ายคือคุณมีข้ออ้างอะไรอ่ะ
มีข้ออ้างอะไรเดี๋ยว
มาคุยกับลุงตุ้มเนี่ย
<laughs> ใช่ผมเก็บให้หมดไม่ว่าจะเป็นข้ออ้างเรื่องเงินไม่พอไม่เป็นไรคุยกันนะครับผมผ่อนได้ผ่อนได้
<laughs> ครับ อ่า
ผ่อนเป็นรายเดือนได้แล้วค่อยๆนั่นไปแล้วผมดูแลให้แล้วผมไม่ทิ้งลูกค้า
อืม
ผม
จะทิ้งได้ไงก็พี่เป็นคนชนพี่เป็นคนพนัสนิคม
ใช่อยู่ใกล้ๆสวนผมซึ่งสวนผม ห่างจากนี้ก็ประมาณสัก1 กิโลเมตร
หมายความว่าลุงตุ้มเกิดที่พนัสนิคมนี่แหละ
ใช่ตรงนี้ครับตำบลนี้ครับ
แล้วก็ทำที่ดินจัดสรรเพื่อการเกษตรเพื่อที่อยู่อาศัย
ครับ
ก็จะดูแลในนี้แหละ
ใช่
แสดงว่าจุดเด่นหรือข้อได้เปรียบของลุงตุ้มก็คือว่าเป็นคนที่นี่
ใช่
และรู้สึกว่าจะมีบารมีพอสมควรเนาะ
<laughs> ไม่ถือว่าอายุขนาดนี้ต้องรู้จักใครบ้างใช่ไหมรู้จักบ้าง
ก็เอาเป็นว่าเป็นคนพื้นที่แหละ
ครับคนพื้นที่ครับ
ก็คือผมต้องการความมั่นใจว่าถ้าผมพาคนรู้จักหรือพรรคพวกมาเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย เขามาสนใจที่นี่หรือว่า
ครับ
มาจับจองที่นี่เนี่ย
ครับ
สิ่งที่แรกที่เขามั่นใจคือ ความเป็นมืออาชีพในการดูแล
ครับ
และก็ความปลอดภัยที่จะมีให้เขา
ครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ขโมยกระโจนเดี๋ยวเอาของวางไว้ถ้าหายเดี๋ยวมีเรื่อง
<laughs> ตรงนั้นผ่านไปแต่ว่าในฐานะที่ผมรู้จักกับพี่มาปีกว่าๆเนี่ย
ครับ
แล้วก็ตอนแรกอะพี่คุยอะไรบางอย่างด้วยศัพท์บางอย่างที่มันเฮ้ยมันอะไรนักหนา
ใช่เลยตาคนนี้ใช่ไหม
เอ อ เออคุณ
ผมบอก ผมทำสวนโดยที่ไม่มือไม่เลอะ
เออ แล้วตอนคุยอะพี่นอนเปลเล่นมือถืออยู่ผมเนี่ยเป็นคนปลูกต้นไม้
ใช่
อ๋อ
ก็ใครอยากปลูกปลูกไปผมใช้เงินปลูก
อื
ใช่ไหม
ม ก็ดีครับ
ถ้าตอนนั้นก็ว่าจะคุย ประเด็นนี้ให้ฟังแต่คิดว่า คุย
ยังไม่ถึงเวลา
ก็เลยเอามาไม่ถึงเวลาว่าเวลาผ่านมาผมทำให้เห็น นะทำให้เห็นผมจัดสรรแล้วผมขายไปบางส่วนแล้วด้วย
ใช่ใช่เพราะว่า แปลงตรงตลาดน้ำสามวังน่ะ
ครับ
มันเป็นรูปธรรมแล้วผ่านไปเกือบ2
ใช่ครับ
ปีแล้ว
ใช่ครับ
จะผิดจะถูกเนี่ยประสบการณ์ลุงมีแล้ว
เพียบเลย
แล้วก็จะมาเริ่มทำตรงนี้
ครับ
ผมคิดว่าเพื่อนๆที่เห็นคลิปนี้เนี่ยเดือนนี้เดือนพฤศจิกาปี 64 เนาะ
ครับ
ถ้าเห็นคลิปนี้หลังจากปี 65 แล้วเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนี้แล้ว
แปลงนี้เป็น
ที่3
ที่จัดสรร
ที่4ที่5ที่6มีเรื่อยๆ
ก็ที่ให้ไปดู <laughs> ที่ให้ไปดูแล้วสี่ที่ห้าที่หกนะ
โอเค ถ้าอย่างนั้นในฐานะที่ผมใกล้ชิดกับลุงเนี่ย ผมจะไปดูทุกที่เลยเพื่อที่จะมาบอกเล่ากับเพื่อนๆว่า
ไปเลยยินดี
ตรงไหนมี
ใช่
และมีจุดดีจุดเด่นยังไง
ชอบตรงไหนก็เอาตรงนั้น หรือว่างๆแวะกันมาดูกันก่อนก็ได้ เพื่อประกอบการตัดสินใจเห็นพื้นที่จริงดีกว่านะครับ
อ๋อ หมายความว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเนาะไม่รู้จะไปไหนก็พาครอบครัวมา
มาเลย มาดู
กินอาหารที่
ตลาด
ตลาดน้ำสามวัง
ตลาดน้ำใช่ตลาดน้ำสามวัง
แล้วก็ส่วนพี่ก็คือติดตลาดน้ำนั่นแหละ
ใช่ <laughs> แล้วมาดูแล้วเดี๋ยวผมพาดู ครับ
โอเคโอเคก็เป็นเรื่องที่แปลกใหม่สำหรับวงการเกษตรนะ ผมขอเรียกการกระทำของลุงตุ้มว่าเป็น ที่ดินจัดสรรเกษตรแบบ กึ่งสำเร็จรูป
ใช่กึ่งสำเร็จรูป
จริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่ผมคุยกันมาเนี่ย ที่ดินเปล่าๆก็มี
ใช่
ที่ดินแบบพร้อมที่อยู่ก็ได้
ใช่ แต่ผมคิดว่าความต้องการของตลาดก็น่าจะมีอยู่เพราะว่า คนอยากทำเกษตรแต่ทำไม่เป็น หรือไม่มีเวลาทำ
อันนั้น
ผมมีคนทำให้
อันนั้นเป็นเรื่องใหญ่ของชีวิตนะลุงเพราะว่า
ใช่
อย่างน้อยๆเนี่ยการทำให้เพื่อนๆรู้ว่ามีคนที่จะพร้อ
ครับ
มที่จะเสนอไอ้ product แบบเนี้ย ให้กับวัยเนี่ยจะ 50แล้ว
อ่า ครับ
แล้วเพื่อนผมคนนั้นก็50 50กว่าๆแล้ว
อ่า
แล้วลุงเองก็55แล้ว
ใช่55แล้ว
พอที่จะรู้ว่าเฮ้ย60จะไปยังไง
ใช่ใช่
70จะอยู่ยังไง
ครับ
ลุงกำลังทำเพื่อตัวเองเนี่ย <laughs> เพื่อความสุขใช่ไหม
ทำเพื่อความสบายใจเพื่อความสุขนะฮะเดี๋ยวนะนับจากวันนี้นะครับ ไปอีกประมาณสัก8 เดือนต้นกล้วยเราก็จะ ออกลูกแล้ว
ต้นกล้วย9 เดือนมันออกลูกกินได้แล้วอ่ะ
ก็ใช่ครับเนี่ยอีกประมาณสัก8-9 เดือนเนี่ยครับ ก็โตละกล้วยก็ขายได้
ไอ้กล้วยเนี่ยที่ผมเข้าใจนะถ้าเพื่อนๆผมมาจับจองมาซื้อเนี่ย ลุงมีพันธุ์ให้มีต้นให้
อ๋อผมมีอย่างแปลงเนี้ยนะครับ2 ไร่เนี่ยผมมีให้200 ต้น
อยู่
ต้นกล้วย
ในแพ็กเกจเลย
ครับผมมีต้นกล้วย200 ต้นก็แบ่งเป็นเล็บมือนาง20แล้วก็กล้วยไข่20กล้วยหอม20แล้วที่เหลือก็เป็นกล้วยน้ำว้า
อ๋ออันนี้คือที่จะ offer ให้แต่ถ้าเกิดใครจะคุยอะไรก็
ใช่ offer ให้
ผมมีอีกเยอะเลย
พื้นที่เยอะแยะจะปลูกอย่างอะไรก็ปลูก
เพราะว่าที่สวนตรงตลาดน้ำสามวังอ่ะผมเห็นพี่เพาะต้นไม้ไว้ด้วย
ครับก็พอไว้สำหรับการลงแปลงพวกเนี้ย คุณจะเอาพยุงยางนามะฮอกกานีมีให้หมด ครับแล้วก็มีพวกไม้ผลก็มีมะม่วงรู้สึกจะมีผมมีให้
อืม
แปลงละ7 ต้นเดี๋ยวดูแลให้นะฮะอยู่ตรงนั้นแปลงแล้วก็มี มะกรูดมะนาวมี ขนุน มะขามชะอมผมมีให้หมด
พูดง่ายคือว่า อยากมีอะไรก็ว่ามาเนาะ
ว่ามาเดี๋ยวเราจัดสรรมาให้เอ้ยต้นแคก็มีนะ รั้วเนี่ยที่เห็นนะฮะกำลังจะสร้างรั้วผมสร้างรั้วให้หมด ทุกแปลงนะฮะ
อ่าครับ
จริงๆแล้วตรงนี้ปลอดภัยแต่เราสร้างรั้วเพื่อที่ให้เป็นอาณาเขตแบ่งเป็นสัดเป็นส่วน
เป็นสัตว์เป็นส่วนอ่า
ผู้ที่เข้ามาอยู่เจ้าของใหม่ที่จะเข้ามาอยู่จะได้รู้สึกถึงความปลอดภัย แต่ในรอบรั้วด้านนอกเนี่ยรั้วด้านผมปลูกมะขามทั้งรั้วเลยนะฮะต้นมะขาม
นะครับ อืม
อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นขี้เหล็ก นะครับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นชะอมทั้งแนวเลยนะฮะผมก็ปลูกสลับสลับกันไปเอาประเภทรั้วกินได้ แล้วก็จากบริเวณรั้วเราถอยกลับเข้ามาก็จะเป็นต้นไม้
ตามสูตร
ครับ
ตามศาสตร์ที่เรียนมาหรือที่ได้ดูมา
ที่รู้มา
โอเคโอเค
ก็จะเป็นต้นไม้แล้วที่นี่ผมปลูกต้นไม้ผมไม่ได้ใช้ระบบสปริงเกอร์ ผมใช้ร่อง
อ๋อที่ว่า
เป็นร่องของไส้ไก่
ปล่อยน้ำจากที่สูง
ใช่ปล่อยน้ำมาแล้วก็
น้ำก็ค่อยๆไหลมา
ใช่แล้วก็จะมี หลุมขนมครก สำหรับกันให้ พักน้ำและให้น้ำมันจะซึมในพื้นที่
อย่างนี้ก็ไม่ต้องดูแลมาก
ก็คนขี้เกียจนะฮะ
ก็ <laughs> ทำสวนโดยที่มือไม่เปื้อนใช่ไหม
ใช่ ครับมือไม่เปื้อนแล้วพื้นที่ทุกพื้นที่ผมคำนวณไว้แล้วคำนวณปริมาณน้ำฝนต่อปี
อ๋อ
รับรองตกยังไงก็ไม่ท่วมในผืนเรา แล้วก็ต้นไม้ที่อยู่ในนี้
พอ
น้ำพอกินทั้งปีถึงฤดูแล้ง
อ๋ออันนั้นคือในเรื่องของต้นไม้นะแล้วในแง่ของสาธารณูปโภคเนี่ย
ครับ
ไฟฟ้า
พร้อม
น้ำประปา
พร้อม
ก็แสดงว่าถ้าใครอยากได้เนี่ย
เอาบ้านนอกดาวหลังนึงตั้งเลยแล้วอยู่
คือพูดง่ายคือถ้ามีความพร้อม
ใช่
โดยเฉพาะถ้าเกิดมีเงินลงทุนแทนที่พวกเราจะไปหาที่เปล่าๆหรือไปซื้อบ้านสำเร็จรูป
ครับ
มาซื้อแบบกึ่งสำเร็จรูป
ใช่
และเราก็ใส่อะไรที่เราต้องการเข้าไปเช่น
ใช่
ต้นไม้ประเภทนี้อยากกินหรืออยากจะเอาบ้านอยู่ตรงนี้
ใช่ ครับ ครับ
คุยกันได้
ผมได้ออกแบบอย่างนี้ไว้ให้ด้วยว่าแต่ละผืนนะครับ
ครับ
คุณยืนอยู่ตรงนี้นะฮะลมมันจะไปด้านนู้น
อืม
เห็นไหมครับ
ตะวันออกไปตะวันตก
ใช่คุณไปเลี้ยงไก่ตรงนู้นเลย
โอเค
เลี้ยงเป็ดตรงนู้นกลิ่นมันจะไม่มี
โอเค โอเค
นะผมมีโซนไว้สำหรับการปศุสัตว์
พี่มีคำแนะนำเรียบร้อยแล้ว
มีครับคือลมมันมาด้านไหนเราก็นะฮะถ้าลมมาด้านนี้หน้าร้อนนะฮะลมมันมาด้านนี้
อ่ะก็พี่เอา
ครับผ่านน้ำเย็น
ผ่านน้ำ ได้สุขภาพ
ได้สุขภาพเย็น
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญใช่ไหมเนี่ยคิดมาแล้ว
ก็ดูมาจาก YouTube
<laughs>
<laughs> อาจารย์ผมว่าอาจารย์ YouTube <laughs> อยากรู้อะไรก็ไป search ดูนะฮะ
เออ
แล้วก็ ผมปลูกต้นไม้ขมไว้เหนือลม
ขมฝาดเฟือนเช่นสะเดาเช่นอะไรเงี้ยโอ้โห
ครับ ก็ปลูกไว้แล้วก็จะมี รู้สึกแนวหนึ่งที่ผมปลูกชายาไว้นะ
อืม
เพื่อป้องกันสารเคมีสำหรับ
อ๋อ
แล้วก็มีอีกแนวหนึ่งที่ปลูกกอไผ่ไว้ด้วย
ก็คือเอาเป็นว่าใครก็ตามไม่ว่าจะมีความต้องการซื้อหรือไม่ซื้อแค่มาดูแค่มาขอความรู้ขอบอกว่าลุงคิดยังไงสอนหนูหน่อยยินดีใช่ไหม
ครับ ยินดียินดีครับแต่ต้องมาขอเป็นวันหยุดนะศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ่า
วันศุกร์บ่ายๆอย่างเงี้ยเจอกันได้แล้วผมก็จะมาจากกรุงเทพก็นัดกันก่อนนัดกัน
แล้วผมพามาได้ไหมเนี่ย
โอ้โหยินดีเลย จริงๆก็เป็นเรื่องของคุณพยุงด้วยพี่พยุงจะต้องเป็นดูแลใช่ไหมฮะเดี๋ยวต่อไปครั้งต่อไปเนี่ยมาแล้วผมไม่ให้พักที่บ้านพักแล้วนะกางเต็นท์กันตรงนี้ละ
<laughs> เอาละ
โอเคไหม
อ๋อเพราะลุงตุ้มบอกว่าถ้าเราได้อยู่พื้นที่ตรงนั้น
ใช่
ถ้าได้นอนค้าง
แล้วรู้สึกดี
เจ้าที่เจ้าทางเขาจะจับคู่กันเองว่า
ใช่
ผ่านหรือไม่ผ่าน
ใช่ ก็เดี๋ยวมากางเต็นท์นอนเนี้ย ได้ถ้าชอบบรรยากาศอย่างนี้
ถ้ามันไปได้สวยเนี่ยลุงตุ้มมีอีกหลายแปลงเลยใช่ไหมเนี่ย
เยอะเลย <laughs> เยอะเลยแล้วแพกนี้เยอะเลย
เรียกว่าในเขตพนัสนิคมเนี่ยลุงตุ้มเหมาหมดเลย
ครับแต่ผมไม่ไปทำไกลนะ ไกล
ทำไมพี่มันไกลอะ
ไม่อยากเดินทางอายุขนาดนี้แล้วอ่ะคือเดินทางไม่ไหวอ่ะก็ ให้ไปทำแบบ ฉะเชิงเทราอย่างเงี้ยผมไม่ไปว่าเอาละแวกบ้านผมดูแลง่ายดีกว่า
เพราะมันง่ายต่อการเฮ้ยลูกน้อง
อย่างน้อยที่สุดนะ
ครับ
ที่นี่เราก็พอที่จะรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่
อ๋อ
พอที่ คือดูแลลูกบ้านเราได้อ่ะ
ประมาณว่าอยู่แปลงนี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งหมู่สอง
ก็สนิทกันหมด
อย่างน้อยๆก็รู้จักกัน
ฝากกันไว้
โอเค
อย่าให้มีปัญหากันอย่าให้มีขโมยกระโจนอย่าให้มี พวกมาละลานแต่แถวนี้คนชลบุรีน่ารัก ไม่ค่อยมีเรื่องมีราวอะไรกับใครขโมยกระโจนก็ไม่ค่อยมี
พนัสนิคมนี่เด่นเลยมั้ง ที่
จักสาน
ขึ้นชื่อ
ถือว่าพนัสนิคมถือว่า มีชื่อเสียง นะฮะอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยฮะอันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วก็มีตลาดน้ำสามวัง
อืม ครับ
ตลาดน้ำสามวังห่างจากตรงนี้กิโลครึ่ง 1.5 กิโล
ห่างจากวงแหวนรอบนอกไอ้วงแหวนไอ้
วงแหวน
เลี่ยงเมือง
เลี่ยงเมืองครับ 600 เมตรผืนนี้นะครับ
นะครับ เข้าท่าเข้าท่าแล้วถ้าที่ดูเนี่ยอากาศก็โอเคนะ
โอเคไหม
อ่า คือแบบว่าแมสกูไม่ใส่ก็ไม่อยากใส่
สบายสบาย ใช่
คืออยากหายใจ
และที่สำคัญนะ ตำบลเนี้ยตำบลหนองหินนะ โควิดน้อยมาก เพราะทุกคนน่ะดูแลตัวเองกันหมดอ่ะ
ก็ ใช่เพราะว่าเราจะอยู่กันเป็นเหมือนว่าอยู่เป็นหย่อมๆเนาะพื้นที่ใครพื้นที่มัน
ครับ ใช่
แล้วเวลาคุยกันก็เนี่ยมีระยะห่างอะไรแล้วก็กินพืชผักสมุนไพรอ๋อ
ใช่ ใช่
ก็โอเคครับเพื่อนๆก็ผมก็จะมา หาข้อมูลแล้วก็มาแสดงตนว่าก็สามารถที่จะพาเพื่อนๆหรือคนที่รู้จัก ไม่ว่าจะรู้จักผมโดยตรงหรือรู้จักเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงเพื่อนของพยุงอะไรเงี้ยนะก็พามาก็จะมาพามารู้จักลุงตุ้มมาพูดคุย ก็มาชี้นำหน่อยพี่ก็เหมือนพี่เป็นรุ่นพี่พวกเราแหละ
ได้ ได้ ครับ แล้วถ้าจะซื้อที่นะฮะพูดถึงว่า คนจะซื้อที่ดูให้มั่นใจก่อนดูเอาให้ชอบผมไม่อยากขายแบบเอามาแล้วมา ให้คุณลำบากใจอ่ะ
คือพูดง่ายคือจริงๆเราไม่ได้เน้นขายหรอกเน้นแบ่งปันว่า
เอาสนุก ชั่วโมงนี้มันไม่อะไรเท่ากับสนุกแล้วอ่ะทำแล้วไม่สนุกผมก็ไม่ทำ
เพราะชีวิตพี่ก็ลงตัวแล้ว
ใช่ลงตัวแล้วจริงๆแล้ว
เฮ้ยชีวิตผมก็ว่าโอ้โหโอเคนะ
ผมหยุดทำไปก็ไม่ได้มีอะไรแล้วชีวิตเหลืออีกแค่ไม่กี่ปีก็ ไม่อยู่กันแล้วใช่ไหมฮะ
ก็ ฝากผลงานฝากชื่อเสียงไว้
ครับ วันนี้เรื่องเงินถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยละนะถ้าคุณอยู่แล้วสบายใจผมอยากได้เพื่อนบ้านผมอยากได้ลูกบ้าน
อ๋อ
ใช่ไหมฮะถ้ามาอยู่แล้วแบบมาขัดแย้งกับตัวเอง อย่าอยู่เลย
คือแบบมิตรภาพอะนะพี่เนาะ
จ้ามิตรภาพดีกว่า
ฝากไว้ครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป
โอเคครับ
ขอบคุณครับ